กัมพูชาขณะนี้ยกระดับ ความมีการปะทะกันแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะเอ่อก็จริงอย่างที่ทั้งรัฐบาลทั้งกองทัพนะคะร่วมกันทำมาตลอดนะคะนั่นก็คือการดูแลพี่น้องประชาชนแล้วก็การรักษาไว้ซึ่งสันติภาพความสงบสุขนะคะอันนี้ก็เป็นจุดยืนที่เราเน้นย้ำมาตลอดนะคะแล้วก็เราก็ทำอย่างต่อเนื่องมานะคะก็จนในที่สุดนะคะทางฝ่ายกัมพูชาก็ เอ่อเริ่ม ในการยิงก่อนนะคะแต่ว่าก็เหมือนเดิมค่ะก็เขาก็จะพูดว่าฝั่งเรายิงก่อนนะคะแต่ว่าสมัยโลกสมัยนี้แล้ว เรา มี เครื่องมือเครื่องไม้มากมายนะคะที่ที่ทำให้เห็นแต่ว่าจริงก็ในสายตาของโลกเองเนี่ยดิฉันเองคิดว่าส่วนตัวนะคะเรื่องเรื่องเครดิตในการเชื่อถือ ที่ชาวโลกจะเชื่อถือกัมพูชาก็คงลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาเริ่มเขาเริ่มที่จะที่จะยิงมานะคะแล้วก็จริงๆได้ได้คุยได้มีโอกาสคุยกับทางทางท่านรัฐมนตรีนะคะทางทางกองทัพเองก็ เตรียมความพร้อม ไว้อย่างดีนะคะที่จะดูแลพี่น้องประชาชนทั้งรักษาการก็ได้ได้ได้โทรคุยกันนะคะเพราะดิฉันเองก็เป็นห่วง สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ท่านรักษาการก็ได้มีการ เรียกคุยประชุมกันรับมือเนี่ยความรับมือหรือเรื่องของอาวุธที่ ที่มีตรงตรงชายแดนเนี่ย พร้อมมาตั้งนานแล้วนะคะตั้งแต่ตอนที่ดิฉันยังปฏิบัติหน้าที่ก็พร้อมมาตั้งนานแล้วเพราะฉะนั้นก็ เรื่องของความพร้อมอาวุธเนี่ย ท่านรัฐมนตรีช่วยเองก็พูดเลยว่า ถ้าเทียบกับปีห้าสี่แล้วมีมากกว่าสองเท่า นะคะสองสามเท่าเลยที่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 เราพร้อมอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความพร้อมหรือว่าการฝึกฝนของทางกองทัพเนี่ยไม่มีอะไรที่ที่ที่เราไม่พร้อม นะคะแต่ว่าแน่นอนว่าตั้งแต่แรกเนี่ยเราไม่อยากที่จะให้เกิดความรุนแรงอยู่แล้วโลกยุคสมัยนี้ก็ไม่อยากให้เกิดความรุนแรงอยู่แล้วแต่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยทางกองทัพก็เตรียมความพร้อมไว้อย่างดีนะคะแล้วก็นี่ก็เป็นสิ่งที่ ที่เกิดขึ้นแล้วก็จริงๆแล้ว เราจะผ่านเหตุการณ์นี้ ไปเนี่ยไม่มีเครื่องมือไหนสำคัญเท่ากับความสามัคคีของคนในชาตินะคะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เองเนี่ย สิ่งที่ทั้งรัฐบาลทั้งกองทัพเนี่ยพยายาม มาตลอดก็คือไม่อยากให้พี่น้องประชาชน ต้องเสียชีวิตต้องบาดเจ็บอันนี้คือสิ่งที่ทำมาเสมอแล้วเราเรารักคนไทยของเราเรารักประเทศชาติของเราเพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้มีใครก็ตามที่ ที่ได้รับ ผลกระทบรับความเจ็บปวดตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ทราบแล้ว ว่าของเขาคิดยังไงกับประชาชนของเขาแต่เราคิดแบบนี้กับประชาชนของเรา นะคะเพราะฉะนั้นก็คือสิ่งที่ทั้งรัฐบาลทั้งกองทัพ ทำเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นก็จริงๆถ้า ผู้ที่อยู่บริเวณตรงที่เกิดปัญหาตอนนี้นะคะก็ ท่านรักษาการก็ได้มีการสั่งการให้ดูแลพี่น้องประชาชนตรงนั้น นะคะ แล้วก็อาจจะบางพื้นที่ต้องมีการเคลื่อนย้ายนะคะก็เดี๋ยวให้ให้ให้รับรายงานหรือว่าฟังตามช่องทางที่เป็นช่องทางที่ official นะคะแล้วก็ ให้คนไทยเราผนึกกำลังกันไว้ค่ะให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่ให้กำลังใจกันเองนะคะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ขอถาม ถามในฐานะว่าที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลพยายามใช้ช่องทางการเจรจาแบบสันติวิธี ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ หรือ สี่สิบสาม ตรงนี้ค่ะทั้งบกทั้งทะเลเนี่ย
ค่ะ เจ บี ซี จีบีซีหมดค่ะ
วันนี้อ่ะวันนี้เนี่ยควรยกเลิกพิจารณายกเลิกตรงนั้นได้หรือยังในฐานะรัฐบาลนะคะ
ในในใน stage ใน stage นี้นะคะเท่าที่เห็นอย่างการทูตทั่วโลกเนี่ย มันไม่ใช่ stage ของการเจรจาอยู่แล้วนะคะตอนนี้มันไม่ใช่อยู่แล้วเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เราทางกองทัพเนี่ยพยายามอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยเองเนี่ยจริงๆในการประชุมคอรอมอเองท่านก็ได้รายงานในคอรมอทุกรอบว่า ขออย่าให้ ตอบโต้อะไรคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นทุกครั้งเนี่ย ถึงแม้เรารัฐบาลเองกองทัพเองเนี่ยจะโดนว่าเรื่องการตอบโต้ว่าช้าหรืออะไรบ้างเนี่ยเราเห็นเป้าหมายที่สำคัญว่าเราไม่อยากให้เสียเลือดเสียเนื้ออันนั้นคือสิ่งที่รัฐบาลทุกท่านทุกคน ไม่ตอบโต้และไม่ อดทนได้ว่าไม่เป็นไรเราจะโดนว่าเรื่องนั้นเราไม่เป็นไรแต่ว่าชีวิตสำคัญที่สุดนั่นคือสิ่งที่เราคิดมาเสมอ แต่วันนี้เองเนี่ยอย่างท่านรัฐมนตรีช่วยเองก็ได้ได้ได้ออกมาสัมภาษณ์นะคะก็เห็นเลยว่าท่านเองเนี่ย ก็อดทนมามากเช่นกันอย่างท่านท่านผบทบเองเนี่ยตอนนั้นที่คุยกัน ทุกคนที่ประสานอยู่หน้างานอดทนอดทนมากนะคะต่อสิ่งยั่วยุทั้งหลายต่อการที่เข้าไปเจรจาแล้วแต่ ไม่เป็นไปตามที่พูดเลยนะคะเราก็ไม่เคยจะให้ข่าวหรือว่าอะไรที่ไปทำร้ายเขาเลยนะคะ ซึ่งถึงจุดนี้เนี่ยดิฉัน ภูมิใจแล้วก็มั่นใจในตัวรัฐบาลและกองทัพว่าได้ทำทุกอย่างได้เป็นผู้ใหญ่ได้เป็นระบบตาม ตามโปรโตคอลของต่างประเทศทั้งหมดนะคะรักษาไว้ซึ่งสันติภาพจนถึงที่สุดแล้วก็ได้ทำทุกอย่างเต็มที่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มัน ทางรัฐบาลทางกองทัพได้ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่แล้ว
ต้องพิจารณา
นะคะตอนนี้ก็ต้องขออนุญาตส่งกำลังใจนะคะให้ทั้งรัฐบาลแล้วก็กองทัพ ให้ให้แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะพี่น้องประชาชนตรงนั้นด้วยนะคะว่า ขอให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้เร็วที่สุดนะคะดิฉันเองก็ส่งกำลังใจแล้วก็ถ้ามีอะไร ที่จะช่วยได้ก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะคะในบทบาทของคนไทยคนหนึ่งค่ะ
ท่านนายก
ก็ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้มีทั้งทหารและ
ทั้งทั้งหมดนะคะท่านรักษาการก็ได้เตรียมไว้แล้วนะคะก็ขออนุญาตให้สัมภาษณ์ทางท่านรักษาการก็มีการอัปเดตกันบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ว่าท่านหน้างานเลยที่ทันทีที่เป็นสั่งการได้ปฏิบัติได้จริงๆเนี่ยก็เป็นท่านท่านรักษาการนะคะขอให้ไปทางนั้นแล้วก็เขาประสานกับทางกองทัพตลอดนะคะค่ะ
ท่านนายกครับแต่แต่วันนี้แต่แต่แต่วันนี้แต่วันนี้กัมพูชา ยิงมาทางใกล้กับพื้นที่ชาวบ้านอย่างนี้เราต้อง
ใช่ค่ะ
บอกประชาคมโลกบอกประชาคมอาเซียนครับว่าการกระทำนี้เป็นการกระทำที่ผิดยุทธวิธีครับ
เราต้องประณามสิ่งนี้ค่ะเราต้องประณามแน่นอนเพราะว่าประชาชนที่ ไม่รู้เรื่องไม่รู้อิโหนอิเหน่เขาไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ทหารด้วยกันที่มีอาวุธครบมือทั้งคู่ นี่คือยิงมาแล้วก็ชาวบ้านได้รับบาดเจ็บ อันนี้ดิฉันเองไม่ต้องพูดอะไรมากค่ะ ทั่วโลกเมื่อได้ยินสิ่งนี้ก็พร้อมประณามเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เป็นปฏิบัติกันทั่วโลกแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ครับ